สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft เช่นเคยนะครับผมและอย่างที่เห็นนะครับ map นี้เป็น map ใหม่ ก็ ถ้าจะถามเพราะ map เก่ามันโดน เมื่อ map เก่าโดนลบไปแล้วเราก็ต้อง สร้างใหม่ครับ ใช่ครับผม แต่ผมก็คง ต้องสร้างตรงนี้แล้วล่ะ เพื่อที่เราจะได้หาคอนเทนต์หรือ หา challenge อะไรได้ไวๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอเวลาสร้างบ้านแถวนี้สักพักหนึ่งค่อยกลับมาครับ กลับมาแล้วพร้อมกับของที่ มากกว่าเดิม ใช่ครับ ของมากกว่าเดิม ในนี้นะครับผมทำฟาร์มทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟักทอง แตงโม แครอทบีทอะไรก็ไม่รู้ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าแครอทมีโอกาส drop จากซอมบี้ด้วย ซึ่งผมก็มารู้วันนี้เนี่ย ส่วนนี้ก็ดอกไม้นำโชค วันนี้มี challenge ที่น่าตื่นตาตื่นใจแน่นอน เพราะว่า 9 นาที โอเค วิดีโอ 9 นาที ก็น่าจะมี challenge ที่น่าตื่นเต้นอะไรแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ดูจนจบ ด้วย นะครับผม <laughs> ส่วนนี้ก็เป็นห้องลับนะครับ อย่าลงไปดีกว่า มึนหัวเปล่าๆ อันนี้ไว้ฟาร์มสำหรับกรวดไปทำหินเหล็กไฟนะครับผม และนี่ก็ มีฟาร์มไก่ด้วยเนาะ มีลาวาอยู่ใกล้ๆ คือสะดวกมาก ส่วนนี้คือถ้ำไปฟาร์มแร่นะครับ เราจะข้ามไป ดู challenge กันเลยดีกว่านะครับผม ผมขอขุนไก่สักระยะหนึ่งดีกว่า ว่าไงไก่สวัสดี โอเค ฝนตกไม่เป็นไรนะครับทุกคน วันนี้มาทำ challenge กัน challenge วันนี้ก็คือ นี่ครับ ก้อนกรวด ขนาดยักษ์ ไม่ใช่ขนาดยักษ์หรอก มันก่อตัวกัน ผมสร้างมันเองแหละ คือ challenge วันนี้ก็คือทำลาย บล็อกก้อนกรวดนี้ทั้งหมดนะครับ เพื่ออะไรกันหรอ อย่างที่ทุกคนรู้ว่าก้อนกรวดนั้นมันมีโอกาส drop หินเหล็กไฟด้วยนะครับ ลงลำบากเหลือเกินทำไมเนี่ยฮะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบดวงตัวเองกันใน Minecraft ผมก็เลยขอ challenge ตัวเอง ทุบบล็อกทั้งหมดนี้แล้วต้องได้หินเหล็กไฟทั้งหมด 50 อัน ไม่งั้นผมต้องโดดลงลาวาทิ้งทั้งชุดเหล็ก ทั้งหมดนี้ แล้วก็หินเหล็กไฟที่เอามาจากในกองด้านหลัง ก็ขอไปนอนก่อนแล้วก็ หาอาหารกินแป๊บหนึ่ง สักครู่ มา อันนึงมี เฮ้ย อันนึงมีโอกาส drop 100% เลยเหรอ ไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ แต่ยังไงเราต้อง drop มาให้ได้นะครับ ทั้งหมด 50 อัน แต่ถ้าง่ายขนาดนี้ผมขอเพิ่มเป็น 80 อันแล้วกัน แต่ถ้าข้ามวันนะครับ ผมต้องทิ้งหินเหล็กไฟที่ผมฟาร์มมานะครับ ใส่ลงลาวาไป ประมาณ stack ครึ่งหนึ่งอะ stack ของ Minecraft ครึ่งหนึ่งเลย ก็ไม่ค่อยคำนวณเก่งเท่าไหร่นะ เฮ้ย หมามา อยากเลี้ยงหมา เผื่อจะเชื่อง ตัดไปตัดมาอย่าคนดูงงเป็นไก่ตาแตกเลย ไม่งงนะครับ ไม่งง ผมจะเอาคลิปมาใส่เพื่อเพิ่มคำอธิบาย เราว่าเรากลับบ้านนะครับ ไปทำ challenge ตั้งแต่ตอนกลางวันเลยดีกว่า นะครับผม ผมไม่อยากให้เวลามันหมดไว มา ฝนก็ยังตกอีก ผ่านมาอีก 2-3 วันแล้ว ไปกันเลย จะเริ่มขุดใน 1 ไป เขามีแต่เริ่มขุดใน3 2 1 อันนี้ 1 2 3 เอ้ย ไม่ใช่ 1 2 3 นี่ 3 เลยฮะ ไป น่าเบื่อ เพิ่มความเร็วนิดนึง เดี๋ยวผมจะขอตัดแบบรัวๆเลยนะครับ เพราะว่าก็น่าเบื่อเหมือนเช่นกัน เฮ้ย drop มาเยอะอยู่อะเนี่ย ผมว่าผมได้แน่นอนอะ 80 อัน แต่ถ้ามืดเมื่อไหร่ผมก็ต้องทิ้งเห็นเหล็กไฟไปครึ่งหนึ่งของ stack Minecraft แล้วเราจะรู้ว่ามืดตอนไหนล่ะ ก็น่าจะมีมอนเกิดก่อน ผมคิดว่า challenge นี้จะตื่นเต้นมากกว่านี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไร พอทำ challenge นี้ไม่ผ่านปุ๊บ challenge ต่อไปก็น่าจะเป็นหาเหล็กโดยที่ไม่มีชุดเกราะเนี่ย คือเป็นอะไรที่ลำบาก โอเค เริ่มมืดแล้วครับ และตอนนี้ผมได้ประมาณ 31 อันนะครับ ถ้าถามว่าเอาก้อนกรวดอะไรมาต้องเยอะเนี่ย ก็เอามาจากทั้งที่ไปขุดแร่มาบ้าง ทั้งใต้ถ้ำบ้าง โอเค ผมว่ามันน่าจะเริ่มมืดแล้วนะ ตอนนี้ก็ต้องลาก่อน 32 อันนี้ ตอนแรกคิดไว้ 50 อันนะเนี่ย ผมคิดว่ามันจะ drop แบบง่ายกว่านี้ แต่ผมไม่คิดว่ามันจะ drop ยาก ผมก็เลยโอเค ต้องยอมแพ้ไป 17 โอเค stack ไม่เท่ากันนะเนี่ย ไปกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวผม ต้องขอตัวช่วยด้วยนะครับ ตัวช่วยของผมก็คือ ถ้ามันรู้สึกว่าไม่พอผมจะเอาก้อนกรวดมาวาง แต่ผมต้องเสียทองไป1แท่ง มาต่ออีกวันหนึ่งครับ อันนี้ได้23อันแล้วครับ ผมตัดมาเยอะเลย challenge นี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจมากครับ เพราะฉะนั้น สามารถกรอวิดีโอไปท้ายๆเลยก็ได้ว่าดูผม จะชนะหรือเปล่านะครับ challenge ที่ตัวเองสร้าง ขึ้นมาและของที่ตัวเองฟาร์มมา8ชั่วโมงกว่าๆ มันจะได้อยู่กับตัวเองอีกหรือเปล่า ไปผมขอตัวช่วยนะครับ ผมขอตัวช่วยนะครับทุกคน ผมจะเอาทองมาทิ้งสักแท่งหนึ่งเพื่อเป็นการแลกตัวช่วยนะครับ แล้วมันก็เริ่มมืดแล้วด้วย เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ผมค่อยเอาทองมาทิ้งแล้วกัน อย่าเพิ่งลงนะครับ ตอนนี้ ยังไม่แพ้นะครับ ตอนนี้ยังมีสิทธิ์52อันแล้วก็ ต้องทิ้งออกไป เอาแล้วครับมาอีกวันหนึ่งนะครับผม โอ้ย ทิ้งผิดอัน โทษที โทษที ไม่ได้จะเหลี่ยม ไม่ได้จะเหลี่ยมเลย ทิ้ง เสียใจ ทองต้องแท่งหนึ่ง ไม่ได้ทองแท่งด้วยนะ หาผสมไม่ได้ โทษที ก่อนที่จะไปเริ่มท้าทายต่อนะครับ ผมขอวัดดวงตัวเองอีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับผม ว่ามันจะได้หรือเปล่าสำหรับ4อันนี้ ก็ อย่างที่รู้เหมือนกันนะ ทำไม เกม Minecraft เกลียดเราเหรอ เราไปทำอะไรให้นาย เราก็ช่วยธรรมชาติอยู่เลย ช่วยในการเอากรวดมาวางไว้เยอะๆ ต้นหญ้าตายหมด เข้าสู่ challenge วันที่3นะครับ สำหรับวันนี้น่าจะ skip ไวๆ ไวๆ ไวกว่านี้ได้ไหม ขอไวกว่านี้ได้ไหม ทุกคน ใกล้จะหมดแล้วครับ ตอนนี้ได้ก้อนกรวดมา51อันแล้วครับผม ตอนนี้เขาเร่ง speed แล้วครับ เร่ง speed แบบรัวๆนะครับผม แต่ในตอนนี้มันรู้สึกช้ามันเหลือเกิน แต่คนตัดเร่ง speed หน่อยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันหมดแล้ว เก็บที่พื้นเพื่อหวัง หวัง หวัง หวังอะไรลมๆแรงๆ โอเค หวังไม่ได้แล้วครับผม จบแล้วครับ challenge นี้ สนุกไหม โอเค คงสนุกกันเนาะ เพราะผมนั้นจะต้องโดดลาวาเพราะได้แค่53อัน พร้อมกับชุดเหล็กที่ต้องเสียไป ลาก่อน Minecraft ที่แสนโหดร้าย ถ้าชอบนะครับ กดไลค์ กดติดตามครับผม